แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่
ะ
แซ่บพาซ่ารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ
บพาซ่า
Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติครับและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
ไปดูกันครับว่าวันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกครับ
แน่นอนค่ะ ผู้โชคดีนะคะที่รับสายเราในวันนี้จะได้รับเป็นเครื่องชงกาแฟแล้วก็ยังมีเครื่องบดเมล็ดกาแฟอีกด้วยค่ะใครอยากลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะเพียงสแกน QR Code เข้ามาส่งชื่อนามสกุลนะคะง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะส่วนวันนี้นะคะไทยแซ่บของเราถ้า นึกถึงจังหวัดจันทบุรีหลายคนต้องนึกถึงทุเรียนอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็อัญมณีสวยๆแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วจังหวัดนี้ยังมีของดีของเด็ดอีกเพียบไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
น้ำตกลือเลื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรี หากใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว แนะนำให้มาที่จังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ ที่นี่เขามีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกหลากหลาย ทั้งทะเล ภูเขา น้ำตก ชุมชน สวนผลไม้ รวมไปถึงวัดวาอาราม เรียกว่าเที่ยวครบจบได้ที่จันทบุรี ส่วนของดีของฝากของจังหวัดจันทบุรี จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณพลอยค่ะ ประธานบิสคลับจังหวัดจันทบุรีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ครับคุณพลอยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
นึกถึงจันทบุรีแน่นอนทุเรียนหรือทับทิมแล้วมีอย่างอื่นอะไรเด่นๆอีกบ้างครับ
ว่าสิ่งแรกนะคะที่แนะนำเลยก็ต้องอัญมณีที่ทางพิธีกรหนุ่มหล่อแล้วก็สาวสวยใส่อยู่นะคะ
โอ้โห
ก็ด้านนี้เลยค่ะเรามาและที่นี่ค่ะพิเศษเรียกว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยและโลกเลยก็ได้ นั่นคือคาเฟ่อัญมณีและทุเรียน
เป็นยังไงคะคาเฟ่อัญมณี
คาเฟ่อัญมณีนี่ค่ะเขามีตัวอย่างนะคะเป็นสินค้าก็คือเวลาถ้าเสิร์ฟเป็นเบรกนะคะเป็นชุด
ค่ะ
ครับ
เป็นเซต afternoon set อะไรต่างๆเนี่ยมาพร้อมเสิร์ฟพร้อมอัญมณี
ฮะ
ฮะอยู่ในจานด้วยเลย
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
งั้นก็แบบถ่ายรูปสวยเลยสิคะ
ถ่ายรูปสวยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ต้องแอบเก็บค่ะ
อ๋อแอบเก็บนะฮะเดี๋ยวคุณลูกค้าเผลอทานเข้าไปเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หรือว่าคุณลูกค้าแอบเผลอเก็บใส่กระเป๋า
นั่นน่ะสิคะแต่ว่าก็กลัวว่าเดี๋ยวจะติดคอคุณลูกค้านะคะแต่ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเรียกได้ว่ามีตั้งแต่หลักเบาๆนะคะอย่างเซตนี้เลยค่ะเพราะว่าอัญมณีเนี่ยถ้าผ่านการเจียระไนที่จังหวัดจันทบุรีถือว่าเป็นอัญมณีที่ดีเยี่ยมระดับโลกนะคะแต่ที่นี่เรา
อ๋อ อ๋อ ครับผม โอ้โฮ
advance ยิ่งกว่านั่นก็คือว่านอกจากอัญมณีเจียระไนแล้วยังมีการแกะสลักค่ะ
อืม เป็นยังไงครับ
แกะสลักตัวพลอยตัวอัญมณีเป็นรูปต่างๆ อย่างเช่นตัวอย่างเซตนี้เลยนะคะ ก็จะแกะสลักเป็นรูปกุหลาบนะคะ
โอ
อื้ ม
อันนี้คือเป็นอัญมณีแท้ๆนะ
แท้ๆเลยค่ะเป็นบลูโทพาสนะคะและแกะสลักค่ะ
โอ้ รายละเอียดของเขาจะมีความละเอียดมากขึ้นไปอีกแกะสลักก็ยากขึ้นไปอีก
ใช่แล้วค่ะ ยากขึ้นไปอีกค่ะ
ขอทราบหน่อยได้ไหมครับราคาเซตเนี้ยทั้งเซตเลย
ทั้งเซตนี้นะคะ 350,000 บาทค่ะ
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
แต่ได้ทั้งเซ็ตนะทั้งสร้อยต่างหู
ทั้งเซต กำไล
แหวนของกำไลด้วย
แล้วถ้าเป็นแบบว่าแบบเจียระไนที่เราเห็นทางสีม่วงอะไรแบบนี้ล่ะครับเซตนี้เท่าไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เซตนี้จะอยู่ที่ 250,000 ค่ะแต่ราคาหนักๆแล้วก็ยังมีราคาแบบ
อืม
soft ๆก็มีนะคะ
เอออะ เนื่องจากที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
ต้องดู
เวลาคิดก็ต้องแบบนี้ครับ
อ๋
ให้ชัด
แบบนี้ราคาเท่าไรครับคุณพลอยบอกผม
อ
5,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ
หน่อย ฮะ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะพร้อมมีใบ
สวยงามแบบนี้เลยเหรอ โอ้โฮ
cer ด้วยนะคะ
โอ๊ย
อื มมีใบ cer ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อันนั้น 5,000 ว่าราคาดีแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะมาดูทางนี้ก่อนค่ะด้านนี้เลยที่ฝนใส่อยู่แหวนวงนี้เห็นไหมคะนี่
เออ เอ๊ย
1,500
อุ๊ยราคาดีมาก
แต่ถ้าอยากได้แบบไม่ถึงพันอาจ้ามาทางนี้เลยจ้า
โอ้โ
ว้าว
ไม่ถึงพันนะคะวงนี้สวยเลยเนาะ
ฮ
ใช่แล้วค่ะ
นี
และ
่
อันนี้
ที่ร้านนะคะนอกจากอัญมณีแล้วใครรักทุเรียนค่ะทุเรียน lover ก็จะมี
อืม
อืม
เมนูเกี่ยวกับทุเรียนด้วยก็ไปตามได้ที่เทวิกาปาร์คค่ะ
อ๋อ นี่เป็นคาเฟนะอ้าวถัดมา
ใช่ค่ะและ ไปต่อเลยค่ะเพราะเนื่องจากเมืองผลไม้แต่ช่วงนี้ฤดูกาลนี้หมดแล้วเราก็จะเป็นผลไม้แปรรูปค่ะนำด้วยราชินีผลไม้ค่ะน้ำ
อืม
ค่ะ
ผลไม้ 100% ของพลาผลนะคะมังคุดอบน้ำผึ้งและก็ชี
อืม
อืม
สมังคุดที่สอดไส้ด้วยมังคุดกวนค่ะ
ค่ะ
เออ
หรือแม้จะเป็นมังคุดอบน้ำผึ้งหรือถ้าทานเป็นสุกี้ทานซอสอะไรต่างๆเราก็มีซอสสุกี้ที่
ซอสจากมังคุดเหรอคะ
ฮะ
ใช่ค่ะทำจากน้ำมังคุดด้วย
แล้วมัน
ว้าว
นะคะ
จะอร่อยเหรอครับรสชาติมันจะประมาณไหนอะครับ
นัวมากค่ะเดี๋ยวต้องลองชิมหลังรายการแล้วจะติดใจหรือถ้าเกิดอยากจะเป็นแบบผัดนะคะเป็นแบบผัดก็เป็นซอสมังคุดด้วยก็มีค่ะ
โอ้โฮ สุกี้น้ำมังคุดเนาะ โอ้โ
มีให้
ใช่ค่ะ
ฮ
เลือกหลากหลายเลยแต่แน่นอนว่ามาจันทบุรีไม่พูดถึงเส้นจันทร์ไม่ได้
อืม
ใช่แล้วค่ะเพราะเส้นจันทร์เราส่งทั่วโลกและเหนียวหนึบติดใจแน่นอนแต่มาวันนี้ค่ะคือเราไม่ได้ผัดสดแต่คุณสามารถไปทานได้ทุกที่นั่นคือทั้งมีทั้งก๋วยเตี๋ยวและก็มีเส้นจันทร์ผัดปูอบกรอบค่ะพี่กรสามารถคือไปไหนสามารถฉีกซองปุ๊บทานได้เลย
อืม
สำเร็จรูปแล้วเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ
โอ้โฮ
หรือทานต้มืยำด้วยความที่ธรรมชาติเรามีเยอะมีความทะเลค่ะ
ม ค่ะ
ครับ
ต้มยำเป็นปูอบโอ่ง3รสและก็เป็นซอสมังคุดนะคะเป็นต้มยำโป๊แตกนี่ค่ะเรามา
โอ
โอ้โฮ
ทั้งยกมาทั้ง้โอ่ง
น่าทานมากนะแต่ถัดมาข้างๆเลย
ใช่ค่ะ นี่เลยค่ะสินค้า
นี่
GI นึกถึงเมืองจันทร์ก็ต้องนึกถึงพริกไทยพันธุ์ดีนะคะ
โอ้โฮร้อนๆเลยทีเดียวเชียว
เราโอ้โหเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครโควิดมาการลองโควิดค่ะตื่นเช้ามาเคี้ยวพริกไทยดำของเรา9เม็ดวาบเข้าไป
ครับ ติดคอเลย
ไม่ใช่ค่ะโล่งคอเลยทีเดียวค่ะนะคะ
อ๋อโล่งคอเลย นะครับน่าสนใจมากนะครับ
ส่วนข้างๆกับพริกไทยดำอันนี้บอกเลยว่าใครที่ดูอยู่ต้องอุดหนุนสวย
ใช่
อืม
มากๆงานนี้เรียกว่าเป็นเสื่อไหมคะ
ค่ะ เสื่อจันทบูรณ์ค่ะนี่คือหนึ่งในคำขวัญเช่นเดียวกันเพราะเสื่อจันทบูรณ์เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์แต่
ฮะ อืมโอ้โฮ
สวยจริงๆและราคาดีด้วยแอบเห็นราคา
จากอืม
ใช่ค่ะตั้งแต่
แล้วแต่ละใบหลักร้อย
หลักสิบก็มีค่ะคุณ
อุ๊ย
น่ะ
ฝน
ดูสิ
ราคาดีมากนะกระเป๋าที่ทำมาจากเสื่อน่าสนใจมากแต่ถัดไปข้างๆเป็นผ้าเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นรางวัลล่าสุดนั่นคือผ้าอัตลักษณ์ชุมชนนะคะเป็นผ้า
อ
อืม
จันืโทน
ม
ซึ่งย้อมด้วยดินเมืองแร่เมืองพลอยของจันทบุรีและลวดลายคือดอกเหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ
อ
ค่ะ
โอ้โฮ
าผ้าสีนี้คือเรียกว่าสีจันโทนเลย
ใช่แล้วค่ะ
สีแบบโทนเมืองจันทร์
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามมากนะดูแบบนี้นะถัดมาอันนี้เป็นเรื่องของเสื่อและเรื่องผ้าและ
อย่างเดียว ใช่แล้ว
ของกิน
ของกินค่ะนี่เลยค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าความทุเรียนเราใช่ไหมคะเราก็มีทุเรียนทอด
ของถนัดเลย
อืม
และประยุกต์กับนางพญาทองดำค่ะนั่นคือทำจากข้าวของชาวชองค่ะไอ
ค่ะ
อืม
พี่ก็ลองชิมที่เป็นสีดำเนี่ยคือข้าวมันมีแบบสาร ต่างๆต้านอนุมูลอิสระประโยชน์
มี
อืม
มากมายมีประโยชน์ค่ะอันนี้เผื่อทานอาหารว่างยิ่ง
ประโยชน์ อืม
ชาวกรุงเทพเนี่ยค่ะทานได้ดีเลยเป็นอาหารทานปุ๊บ
อ
เรียกได้ว่าอิ่มท้องอยู่ท้องไม่อ้วนด้วยค่ะ
ื ม อิ่มท้องและอร่อยด้วย
ค่ะ
อืม
มันเป็นของทานเล่นที่มีประโยชน์และอร่อยคนที่ชอบทุเรียน
ใช่
ห้ามพลาดเลยค่ะ
ค่ะ
หอมกลิ่นทุเรียนของเขามากแล้วก็ตัวข้าวก็แบบว่านุ่มๆหนึบๆหอม
ใช่เป็นข้าวหนึบแล้วก็ตัวความหวานได้จากหวานทุเรียนนกหยิบ
เออ
อ
ด้วยนะคะ
ของหวานแล้ว
ยัง
ืม
ต่อของคาวเลย
ไม่พอค่ะของคาวนี่แหละหมูชมวงเป็นอาหารเป็นยาเมนูเด็ดเมืองจันทบุรี
อืม ครับผม
และนอกจากความสมุนไพรเราก็มีเพราะเรามีธรรมชาติมากมายค่ะ
ครับ
และถ้าพูดถึงที่เที่ยวค่ะอีกหนึ่งเที่ยวที่ต้องฝากไว้เลยนะ
อืม พลาดไม่ได้เลย
ค่ะ
คะนั่นคือ Oasis Sea World ค่ะเป็นฟาร์มโลมาแห่งเดียวในประเทศไทยที่ เลี้ยงโดยคนไทยและดูแลโดยคนไทยค่ะก็มีโปรพิเศษสำหรับรายการนี้ด้วยนะคะ
อ๋อยังไงครับ
ยังไงคะ
ก็เรียกได้ว่าช่วงวันแม่ก็1แถม1ค่ะ
อืม
เข้า1แถม1 เลย
ใช่แล้วค่ะ
บอกเลยคุณผู้ชมค่ะไปจันทบุรีต้องไป
อ๋อ
Oasis Sea World เพราะว่าไปแล้วโลมาน่ารักมาก
ใช่
เฮ้ย
ไปแล้วต้องไปอีกนี่ confirm ด้วยตัวเอง
ค่ะ ใช่เลย
ผมพูดได้แบบนี้นะว่าของดีเยอะมากสถานที่เที่ยวก็เยอะมากๆที่จังหวัดจันทบุรีนะยังไงต้องมีโอกาสต้องไปเลยครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพลอยมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ๆขอบคุณครับ
ะ
ะ
ช่วงหน้าครับผมพี่เชนมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากครับและที่สำคัญใครที่อยากจะทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วงหน้าเจอกันครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะมาอุดหนุนร้านนี้กันบ้างดีกว่าร้านเม็ดมะม่วงหิมพานต์คุณย่าสั่งรวย
อืม
จุดเด่นร้านนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ของเขาเนี่ยเป็นเม็ดดิบ
ค่ะ
แล้วเอามาอบทีเนี้ยข้อดีคือเวลาเรากินเนี่ยเม็ดมันจะหวานมันพี่ฝนแล้วกรอบมาก
อ๋อ อื ม
อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ใช้น้ำมันใดๆในการอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากธรรมชาติแบบเต็มๆไปเลยค่ะแล้วแพมจะบอกว่าแนะนำให้ทุกท่านกินจริงๆนะสำหรับเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ๋อ มีประโยชน์เยอะใช่ไหม
มันมีประโยชน์เยอะมากไขมันดีในเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยจะบอกว่ามันช่วยนะสำหรับใครที่แบบ
อืม
มีไขมันไม่ดีในเส้นเลือดอะไรพวกนี้กินวันละ 10 เม็ดก็ได้คืออย่างส่วนตัวแพมอะชอบกินแบบโรยสลัดเอาแบบนี้ก็ได้มีประโยชน์มากๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแพมจะบอกว่าวันนี้ใครสนใจนะมันมีโปรโมชั่นค่ะพี่ฝน
อา อื ม
ปกติเนี่ย ถ้าสั่งให้ครบ2 กิโลเขาบอกว่าไม่คิดค่าส่งใดๆเลย2 กิโลเนี่ยค่าจะส่งเท่าไหร่แล้วพี่ฝน
ค่ะ อืม เพราะว่ามันหนักไง
ใช่มันหนักเพราะฉะนั้นนะใครสั่งในวันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆทางร้านเนี่ยขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครอยากซื้อนะต้อง pre-order เท่านั้นค่ะเราจะได้แบบเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบใหม่สดๆแบบว่าไม่เหม็นหืนด้วย
ค่ะ
ใครสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0848997695 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซบแล้วแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลให้คุณผู้ชมฮะโอ้โหรายชื่อแน่นแล้วนะ
แน่นจริง
ตอนนี้นะครับเอาละดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
ผู้โชคดีนะคะคือคุณโชติเดี๋ยวโทรไปหาอาจจะเป็นคุณโชติอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องโทรนิดหนึ่ง
เอาล่ะฮะ วิธีการร่วมสนุกง่ายมากครับเพียงแค่สแกน QR code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่อในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ ส่วนสิ่งที่สำคัญฮะในค่ำคืนนี้ครับต้องดูละครเรื่องคือเธอเลย
ใช่ เพราะบอกเลยว่าตอนนี้เข้มข้นมากค่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยนของก้าวกล้ากับสายขิมแล้วเหมือนเวลามันผ่านไป7ปี เพราะฉะนั้นตัวละครเขาจะแบบเขาจะเริ่มไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวต้องดูถึงจะรู้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับสามารถติดตามชมได้นะครับทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นครับครับอ้าวรับสายแล้ว
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ พี่ขาโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ครับ
พี่ไม่แน่ใจว่าโชติหรือว่าพี่โชติคะ
โชติครับ
พี่โช
พี่โชติพี่โชติขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ติ
สงขลาครับ
สงขลา
สงขลาโอ้วันนี้มาไกล
ดูรายการเราเลยวันนี้
นะ อ่ะพี่ขาวันนี้โทรมาหาเพราะว่าอยากจะแจกรางวัลวันนี้รับไปเลยค่ะเครื่องทำกาแฟแล้วก็เครื่องบดเมล็ดกาแฟจากสมาร์ทโฮม
พี่โชติครับ
ครับ
พี่อยากรู้นิดนึงถามหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เคยไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีไหมจ๊ะ
เคยครับ
ดีไหมดีไหมชอบไหมคะ
ก็พอดีมีคนรู้จักอยู่ที่โน่นนะครับ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าไปบ่อยโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ทีมงานเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะพี่ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหนี่ฮะอยากมีความสุขแบบนี้ส่งรายชื่อเข้ามานะครับสิ่งที่สำคัญครับคืนนี้ฮะต้องติดตามชมละครเรื่องคือเธอครับ
พลาดไม่ได้จริงๆเลยค่ะรับรองว่า
ดูตัวอย่างได้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวเราให้ดูอีกนิดนึงก่อนนะฮะว่า
อ่ะ น่ะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างด้วย
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างพี่ฝน
ก็เนี่ยแหละที่แบบว่าที่ผ่านมาพระเอกนางเอกเขาก็ดูรักกันใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนว่าเอ้ย7 ปีผ่านไป
เป็นอดีตไปแล้ว ต่อให้ยังมีชีวิตอยู่ ก็เอื้อมไม่ถึงขิมแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นทำไม
แถมวันนี้
ใช่
ตัวละครก้าวกล้ากับสายขิมเขาถึงเดี๋ยวเขาจะไม่มีปัญหา
เธอมีพระเอกตัวจริงแล้วด้วยนะ
ห้ามพลาดเลยครับแม้แต่ตอนเดียวฮะทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นนั่นเองครับ
ใช่รับรองเลยค่ะว่าดูแล้วทุกตัวละครแซ่บขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
โอ้โห เอาล่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่บอกไม่ได้เช่นเดียวกัน
ไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่
นั่นก็คือวันนี้ฮะเรามีให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับใน Facebook แซ่บพาซ่า
ค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นรับนี่ครับเป็นเพชร
แหวน
แหวนแหวนที่พี่ฝนใส่
อัญมณีสวยๆแบบนี้นะคะแบบที่ฝนใส่อยู่แล้วก็เห็นข้างหน้านี้3วงอยากรู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ไปติดตามกติกาได้นะคะใน Facebook ของแซ่บพาซ่าค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า